รวมซีรีส์ปัญหาเกี่ยวกับการติดโซล่าร์บนหลังคาหรือปัญหาหลังคาครับ จะมีอะไรบ้าง ผมรวมให้ไว้เป็น 3 คำถามคาใจหลักๆ ของคุณลูกค้ากังวลเกี่ยวกับหลังคาบ้าน ผมเข้าใจนะครับ หลังคาเปราะบางที่สุด รั่วไม่รั่วแบบไหนเจาะไม่เจาะคลิปนี้มีคำตอบครับ หลังคาแบบไหนที่ติดโซลาร์เซลล์แล้วเสี่ยงรั่วที่สุดนะครับ คือเราต้องยอมรับกันก่อนครับว่ามันเสี่ยงมากกว่าอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องยอมรับอีกอย่างครับว่าอายุการใช้งานไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ มันก็มีโอกาสรั่วนะครับหลังคา คือถ้าท่านอยู่บ้านมันนานเนี่ยก็จะรู้ดีนี่เป็นปัญหาแบบหนักอก แล้วหลายๆคนแก้ปัญหาได้แล้ว ก็ไม่อยากจะติดโซล่าเพราะไม่อยากไปยุ่งกับมัน วันนี้ผมจะมาเปิดเผยแล้วกันว่าหลังคาที่เสี่ยงรั่วที่สุดนะครับ คือกระเบื้องหล่อนคู่ เพราะมันต้องเจาะหลังคา มันรั่วจากอะไรครับ มันรั่วจากว่าพอเราเจาะแล้ววัสดุไอตัวที่มันซีลนะครับ ตัวทั้งซิลิโคนกับวัสดุกันซึมอ่ะมันเสื่อม แต่ผมก็พยายามใช้ที่มันอายุการใช้งาน 10 ปีแล้ว แต่ถามว่ามัน 100% ไหมมันไม่ 100% ครับ มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงรั่วได้ แต่สำหรับอันอื่นนะครับ ตอนนี้ด้วย R&D เราที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับ CPAC แผ่นเรียบ เราบอกไม่เจาะมันมีโอกาสรั่วได้ไหมมีนะครับ ผมเปิดเผยเลยว่ามันรั่วจากอะไร พอเราเอาสอดนะครับ มันจะนูนขึ้นนิดนึง มันไม่สนิท 100% ตอนนี้เรามีการพัฒนาครับ เราเจียให้มันบางลงสำหรับพุกที่จะไปยึดกับโครงข้างล่างที่ตอนแรกมันจะนูนเนาะเราก็เจียให้บางลง ตอนนี้เราพัฒนาเปลี่ยนแบบทำให้มันก็เข้าใกล้ 100% ที่จะไม่รั่วแล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลขนาดนั้นครับ เพราะหลังคาเนี่ยบางทีมันก็อาร์ตเราไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็รั่วได้ เพราะฉะนั้นติดตั้งเลือกเจ้าที่เขามีความเชี่ยวชาญชำนาญ และมีประกันเรื่องรั่วด้วย ถ้าบริษัทที่ได้มาตรฐานนะครับ เรียกมารับผิดชอบ เราก็เป็นหนึ่งในบริษัทเหล่านั้นครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องหลังคารั่วครับ และนี่คือ 3 ปัญหาความกังวลยอดฮิตของลูกค้านะครับ เกี่ยวกับหลังคาในการติดโซลาร์เซลล์ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรของโซล่านะครับ ผมจะรวบรวมทำมาเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเฉพาะจุดเฉพาะจุดให้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นซีรีส์ต่างๆ ตอบปัญหาคาใจ ให้ทุกคนกล้าติดโซล่าสบายใจในการติดโซล่าครับ